พรพรรณเกิดปราดมือเซตวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยออกมาเปิดใจหลังแพ้สหรัฐอเมริกาในศึกคัดโอลิมปิก 2024 นัดล่าสุด ความเคลื่อนไหวหลังการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือกเกมที่ 2 ซึ่งทีมชาติไทยต้านไม่ไหวพ่ายต่อทีมชาติสหรัฐอเมริกาไปด้วยสกอร์ 0-3 เซต 13-25 16-25 18-25 แพ้ 2 นัดติดต่อกันในรายการนี้มี 0 คะแนน หลังจบเกมพรพรรณกล่าวว่าวันนี้ก็ต้องชื่นชมสหรัฐนะคะสหรัฐมาดีมากดีมากเล่นดีมากดีมากแล้วก็แข็งแรงมากๆแม้กระทั่งการรุกครั้งแรกก็คือเรื่องเสิร์ฟเรื่องบล็อกแล้วก็เรื่องการโต้กลับเขาพยายามที่จะจู่โจมเราค่อนข้างเร็ว ทีมเราก็ช่วยเหลือกันเล่นด้วยความสุขแล้วก็มีความอยากจะเล่นมากขึ้นแล้วก็ช่วยกัน support มากขึ้นก็เป็นเรื่องที่ดีของทีมเราในวันนี้ค่ะ สำหรับโปรแกรมเกมต่อไปทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติอิตาลีในวันอังคารที่ 19 กันยายนโดยจะแข่งเวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทย